มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นิโคลเปิดใจสุดช้ำ เจอจะจะแฟนอยู่กับคนอื่น วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะคะ ผู้ใช้ ไอ จี ท่านหนึ่งค่ะได้ออกมาเผย คลิปวิดีโอบางส่วนบางตอนของรายการ Club Friday Show ซึ่งมีนิโคล เทลิโอหรือว่านิกกี้นะคะ มาร่วมพูดคุย กับพี่อ้อยแล้วก็พี่ชอตและพี่อ่านค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่ทางรายการปล่อยออกมาเพื่อเรียกน้ำย่อยนะคะ หากใครได้ดูแล้วก็ต้องอยากติดตามรายการแบบเต็มๆอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งสามารถติดตามชมรายการ Club Friday Show เทปของคุณนิโคลแบบเต็มๆ วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นเทปของคุณนิโคลที่รายการ Club Friday Show ปล่อยออกมาได้มีการล้วงลึกเรื่องราวชีวิต เรื่องราวความรักของคุณนิโคลนะคะ มีบางช่วงบางตอนคุณนิโคลได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักครั้งหนึ่ง ว่าเราไปคบกับผู้ชายเจ้าชู้ มีคนเตือนเราเราก็ไม่ฟังค่ะ ด้วยความที่เราเองรักเขามากนะคะ ก็ถามเขาว่าเรื่องนี้จริงหรือเปล่า เขาก็บอกว่าไม่จริง เมื่อเขาบอกว่าไม่จริงเราเองก็เชื่อทุกอย่าง จนกระทั่งเราเอง ได้เห็นด้วยตาของตนเองแบบจะๆค่ะ ว่าเขาอยู่กับคนอื่น เดินจับมือกับผู้หญิงคนหนึ่งผ่านหน้ามาเลยค่ะ อีกทั้งน้องทิกเกอร์ลูกชายของนิโคลได้มาร่วมรายการด้วยนะคะ คุณนิโคลได้กล่าวถึงเรื่องรักแท้ในชีวิต ความรักที่สำคัญที่สุด รักแท้ของเราตอนนี้ก็คือลูกค่ะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกหมามีขณะที่ทิกเกอร์เองก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ทำเอาคุณนิโคลน้ำตาแตกกลางรายการเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ